น้ำรองน้ำร่มจากไหลเร็วในจังหน่อยไหลกับว่ามันมาเอียงหลายนะครับไหลกันสายพิณเสียงแคน ขอให้โชคดีครับสายพิณเสียงแคนครับ
ตัวเต็งในรายการชิงแชมป์
ครับหนึ่งสองสามปล่อยครับ บังไฟนี่ก็ถือว่าเป็นหนึ่งนี่แหละสายพิณเสียงแคนนะครับบังไฟใหญ่นี่ก็ขอเป็นเต็งหนึ่งได้ไหม ไปจำจำ
อืดอืดแต่ว่าแบบนี้นี่ไปได้ได้หลายนะครับ
บางนิ้วก็ถือว่าเป็นเต็งหนึ่งในอีสานส้นลางละ
แบบนี้นี่ไปได้ได้หลายนะครับไปอืดอืด
หมุนรอนะครับห้านิ้ว BM Mobile
ไปอืดอืดแต่ว่าไปได้ครับ
สิบสามสิบนะครับหมุนรอ
สายพิณเสียงแคน
หัว ถวยคณะท่านนี่เจ้าได้เตรียมไว้จังบังบ่นี่บ่แม่นสิคั่วไปกวนหมูเลยติฮะนี่
ชั่วโมงนี้แม่นเพื่อนละ สายพิณเสียงแคนครับยืดออกไปลูกยืดออกไป
เหลือก็น้องโมจิ เลี้ยงอยู่สองโตมาคือโพดแท้
เอ
สายพิณเสียงแคนนะครับ
อสวยงาม เดี๋ยวเดี๋ยวถือไปก่อน
เปิดหัวเด้อเปิดหัวเด้อไขยอดแด้
ถือก่อน ควนขาวควนขาวมันยังไม่เห็นบุญควนขาวจอนฟอนเด้อควนขาวเออควนขาวจอนฟอนอยู่บุญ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 ควนขาวนะครับทำงานอยู่นะครับ ฝ่ามันได้
เผาได้แล้วแต่ว่าหัวครับ ประกับหัวไฟบ่เปิดครับ
ย่างย่างย่างปุ่นควันยังติดอยู่ควันยังติดอยู่ปึ๊บวางหางนิ่มๆเบาๆครับ ฝ่าดำไล่ๆ
ยังมาท่านเปิดหัวประกับไฟออกอยู่เด้อถ้ามันเปิดหัวประกับไฟมันจะเอินล้มเข่าท้องนะครับจังสินอนดี
พุ่นใต้ใต้ใต้ฝ่าดำได้ไล่ครับ
ช่วงนี้ยังเป็นไหลๆอยู่แต่ก็ไหลบ่แห้งได้ไหลเบาๆไปได้สูงครับ
ไหลเบาๆไหลเบาๆ เบาครับเบา
อาบีเอ็มโมบายครับเออเริ่มพลิกพวงมาแล้ว
สายเพียงเสียงแคนครับ นี่เบาแล้วมัน
หนึ่งสองสามไป
มันเอาหัวไปท่าเดียวมันบ่วน
หัวโจสุรุม
ทางเบานั่นเบาอยู่แต่ว่ามันหังบ่วนนะ
แต่ว่าคันถ้าเอาหัวโจสุรุมนี่ถือว่าอยู่ดีเลยล่ะ แต่ว่าขันย้ำรองน้ำร่มจากไหลเร็วในจังหน่อยไหลกับว่ามันมาเอียงหลายนะครับ ไหลก็ไหลเบาๆอยู่เบิ่งไปก่อนละ
มันแบบ ไปโดแดโดแดแหมมันโดแดโดแดโดแดไปนะ
แต่ทางถือว่าบ่บ่ปันใดนะครับ
ตัวเต็งชิง ชิงแชมป์อันเป็นตัวเต็งเลยดิ
สองครับสายพิณเสียงแคน
นะครับรุ่นอาจารย์สร้างเพิ่นนะครับ
หมุนรอพ่อนิ้วอีกบ้างครับ น้องโมจิเพีย
ว่าได้ก่อนว่าหันว่าได้ก่อนครับ
อาจจะเป็น
ว่าได้ก่อน
ตัวเต็งในรายการชิงแชมป์ประเทศไทยเลยครับ
เออ
ติดจับรอบตัวเลยเลยละเริ่มสิวนแล้วครับเริ่มสิ
เมาแล้ว
อ๋อ
วนวนมีเสียวอยู่ด้วยครับของ BM Mobile
มีจังหวะมีมีจังหวะนี่นี่มีจังหวะนี่
สิบห้าสามสิบห้า
มีจะโล
บังเมินเบิ่งตกขีดยาวๆขีดตรง
สองร้อย
มื้อนี้เที่ยวปากไปไหนครับสองบัง
ยัง อาคารทั้งไปบีเอ็มโมบายก็เสียบเบาได้ครับ
บังหนึ่งลากลากลึก
อีกบางหนึงหัวจะเอาทั้งไปบ่
แต่ อีกบังหนึ่งนี่แย่มาตรงตัว
สิบห้าสาม
ไม่ไหวไม่ไหว
วันนี้ฝากความหวังไว้กับ
ไม่ไหว
สองร้อยยี่สิบผ่าน
ทอง 99นะชุดไม่ชุดไม่ไปแล้วบังแรกนะนี่บังสองกำลังสิบอยู่ ผู้ประกอบการที่ออนซ่อนกับผู้ใช้หน้าตาดี
เบียดเบียดคนดำๆที่ไหลไปทางซ้ายนะครับ
ขาดทุนไม่ว่า แต่ขอให้มีผู้ชายมาให้บายหำ
สองร้อยสามสิบผ่านไปรุ่นหาอีก
สามร้อยสิบวิพัน
สามร้อยสิบวิผ่านไปครับสายพิณเสียงแคน
นี่คือ
อยู่ในดำเข้ม
หางของสายพิณเสียงแคนนะครับ
อยู่ครับ
สามร้อยยี่สิบพัน
ยี่สิบก็ผ่านไป
สิบสามสิบห้าไหวอยู่
สามสิบห้าไหวอยู่ดีอยู่
นี่ครับ หางของสายพิณเสียงแคนนะครับ
เสียงแคนนะครับ
โอ้ปวดแล้วปวดแล้ว
สิบสามสิบเบิ่งไปก่อนครับของ BM Mobile
เบิ้งหัวแจ้งตั้งๆนะฮะ
สองร้อยผ่านไปครับ BM Mobile
ดังเล็กบีเอ็มโมบายนะครับ
สิบด
เหลือหลายบังอยู่เนี่ยหนึ่งทองเก้าเก้านะครับสามสิบห้าพันแล้วละ
สามสิบห้าพันละ
เดี๋ยว
มันสี่สิบกว่าแล้ว
สี่สิบกว่าแล้ว
ได้ละ
แต่เราละ
หยุด
ไปลงแล้วครับ สายพิณเสียงแคนครับ เวลาสามร้อยห้าสิบวินาที
หวานเจี๊ยบ
อ่ะแน่.